ยึดส่วนหนึ่งแต่ว่านี่ริษยา
อ๋อ ริษยา
ไม่ใช่อิจฉานะ อิจฉาแปลว่า อิจฉาแปลว่าความหวัง คำว่าอิจฉานะ คำนี้นะ อ่ะ คนทางบ้านดูนะคะ
อิจฉากับริษยา
อิจฉา อันนี้อย่างหนึ่ง กับอิจสา
อิจฉา
เสือสองเสือ ต่างกันนะ อันนี้แปลว่าความหวัง <laughs> นะ อันนี้แปลว่าริษยา ความหวัง อิจฉาตัวเนี้ย มันเป็นโลภะ เป็นความอยาก ริษยาตัวเนี้ย มันเป็นกลุ่มของโทสะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า อันนี้เป็นกลุ่มของโทสะ ตัวนี้นะ ตัวอิจฉา
ใช่ใช่ครับ
เมื่อไม่ชอบใจใคร จึงริษยาเขา เพราะริษยาเขา ไม่ชอบเขานั่นเอง อย่างเงี้ย
อืมอืม
ใช่ไหมคะ
อืม
แต่เมื่อมีความหวังก็คืออยาก
อิจฉา
อยากให้เขาเป็นอย่างที่ใจเราต้องการ เนี่ย มีความหวังไหม อยากให้เขา
มีความอยาก
เป็นอย่างที่ใจเราต้องการ
อ่ะเป็นยังไงครับ
เป็นความหวังไหมคะ
เป็น
โลภะความอยาก
โลภะ
อ๋อ
อยากให้เขา
เป็นดั่งใจเราต้องการ
เป็นดั่งใจเราต้องการ
ก็แสดงว่า
เป็นโลภะ
ถามว่าร้อนหรือเย็นนะในขณะที่ความอยากเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ย
ร้อนร้อน
ร้อน
ร้อนใจเห็นไหม
ร้อนเร่า ร้อน
ร้อนรุ่ม
ร้อนรุ่ม
ร้อนรุ่มใช่ร้อนเร่า ยะเอ๊ะร้อนเร่าเป็นเยี่ยงไร
<laughs> ร้อนรุ่ม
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 เออ
ร้อนรุ่มสุมกายอืม
นะ อันนี้ในส่วนของสิ่งที่แบบว่าริษยาเนี่ย มันเป็นเห็น เห็นผู้อื่นดีไม่ได้นะ สภาพธรรมเนี้ย นะ
ริษยา
คนเขาทำบุญกัน มีเงินนักหรือไง แหม ทำเป็นนะ หน้าบานใช่อะไรเงี้ยนะ คนมีบุญทำไมหน้าเขาไม่บาน เพราะเขาบานตั้งแต่ในหัวใจแล้วใช่ไหม
บานเหมือนจานเชิงเลย
รู้จักเลยจานเชิงอะ
ไม่ทราบเหมือนกันคำพูดคนสมัยก่อนเขาบอกหน้าบานเหมือนจานเชิงก็เป็นยังไงนะอะไรเงี้ยเออ
รู้ไหมว่าใจเขาบานนะ เขาเลยทำให้หน้าเขาบานออกมานะ ตาหน้าตาเขาแช่มชื่นนะ
ใช่ใช่
แต่คนที่มันไม่ชอบชาวบ้าน มีลักษณะแบบนี้เนี่ย
หน้างอคอหักเออหน้างอคอหัก
ตัวก็ทำไม่ได้นะ ตัวก็ทำไม่ได้ หน้างอคอหักนี่ปลาทูแม่กอง
เหมือนปลาทู
ปลาทูแม่กอง
หน้างอคอหักเออใช่ใช่ใช่
หน้างอคอหักเนี่ยนะ คนประเภทนี้เนี่ยนะ หาความเจริญให้ตัวเองไม่ได้
พอก่อน
ก็ชี้ทางนี้ไม่ได้ชี้ใคร
เออเออ ดีนะชี้ต่ำนะครับ
นะให้เรารู้อย่างนี้ไงว่าในส่วนของบุญกับบาปเนี่ยมันต่างกันเนาะทีนี้ตะกี้ท่านยกมหาคตะใช่ไหม
ครับ
อืมปฐมฌานที่เราเรียนกันก็คือปฐมทุติตติอ่าจตุต แล้วก็ปัญจมฌาน ที่ท่านบอกอะไรนะอ่านสิคะย่อหน้าตรงกลาง ข้อที่สอง
นอกจาก
ยี่สิบแปดใช่ค่ะนอกจากผู้ที่ได้ฌาน
นอกจากผู้ที่
ได้
ฌานได้
ถึงรูปปัญจมฌาน
เมื่อผู้นั้นตาย
ตายลง
แล้วก็
ก็จะต้องไปบังเกิดเป็นจตุตถฌานพรหม เป็นเหตุให้ปฐมฌานกุศลไม่สามารถส่งผลให้บุคคลนั้นไปเกิดเป็นปฐมฌานพรหมได้ ทุติยฌานและตติยฌานกุศลก็ไม่สามารถส่งผลให้ไปเกิดเป็นทุติยฌานพรหมได้ จตุตถฌานกุศลก็ไม่สามารถส่งผลให้ไปเกิดเป็นตติยฌานพรหมได้ นี้ก็เพราะอำนาจแห่งปัญจมฌานกุศลนั่นเองเป็นกุศลอุปฆาตกรรมตัดมหาคตกุศลกรรม
ที่ต่ำกว่าไม่ให้มีโอกาสได้ส่งผล
เออ นี่ค่ะบนกระดานเลย นะ สมมุติว่าคุณเอก คุณเอกทำฌาน นะตั้งแต่ฌานที่หนึ่งสองสามสี่ห้า ได้ทั้งหมดห้าฌานแต่ปรากฏว่าคุณเอกเขาได้ฌานที่ห้าแล้วเขาจะต้องไปเกิดในจตุตถฌานพรหมเป็นพรหมใน เอ้ยเดี๋ยวก่อนไม่ถึงอยู่ใน แหม ไปอยู่ในเวหพลาพอนะ ไปอยู่ในเวหพลาภูมินะ เมื่อเขาจะต้องเขาตายลงแต่เขาต้องไปอยู่ในเวหพลาภูมินะ เป็นเวหพลาพรหมเข้าใจใช่ไหมคะ
แอบสอบครับ
เมื่อเป็นเวหพลาพรหมนะอันนี้ต่างหาก แต่ทีนี้ท่านบอกว่า ฌานที่คุณเอกเคยได้นะหนึ่งสองสามสี่ แทนที่หนึ่งเนี่ยจะส่งผล ให้ไปเกิดเป็นเวหพลาภูมิแต่ไม่ส่ง ไปส่งเป็นปฐมฌานพรหมก็ไปไม่ได้ นะพวกนี้เป็นกุศลใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ครับ
มหคตกุศลแต่เป็นมหากุศลชั้นต่ำต่ำกว่าปัญจมฌานใช่ไหม เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยจึงส่งผลก่อน ถ้าเขาได้ฌานที่ห้าอันเนี้ยต้องเป็นครุกรรม ต้องเป็นกรรมหนักที่ส่งให้เขาตายปั๊บเกิดทันที นะเป็นโอปปาติกะเลยร่างของคุณเอกเนี่ยถูกเผาอยู่ในเมืองมนุษย์ ถูกชาปนกิจอยู่ในเมืองมนุษย์
ไม่ต้องชาปนกิจเผาเลย เสียเวลา
แล้วเขาก็ได้ไปเป็นเวหัพลาพรหมนะสมใจเขา อันนี้หมายถึงว่า กุศลกรรม ที่เป็นอุปฆาตกกรรมใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัดตัดอะไรฮะตัดกุศลกรรมพวกนี้ใช่ไหม อ่าตัดกุศลกรรมแสดงว่าบุญตัดบุญ เข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
เออได้ละ เข้าใจแล้วก็ดีละ
นึกว่าโผล่ไปสุทธาวาสเลย ย้ำ
แหมเน้นจังเลยอยากไปจังเลยนะ รู้ไหมว่า รู้ไหมว่าเวไอสุทธาวาสภูมิห้านะใครไปได้ พระอนาคามีนะและตัวเป็นใคร เน้นนะตัวเป็นใคร
กำลังจะก้าวขึ้นเบรกเดี๋ยวเลยเออชะงักเลย
เอออ่ะยกตัวอย่างต่อไปดูนะ ประโยคต่อไปบอกว่า นอกจากนี้อ่านอ่านพร้อมกันก็ได้นะขับไล่ นอกจากนี้ผู้ใดเจริญสมถภาวนาจนกระทั่งถึงอรูปฌานเมื่อตายไปแล้วก็ต้องได้ไปบังเกิดในอรูปพรหม เป็นเหตุให้รูปาวจรกุศลทั้งหมดไม่สามารถส่งผลให้บุคคลนั้นไปเกิดเป็นรูปพรหมได้นี้ก็เพราะอำนาจแห่งอรูปาวจรกุศล เป็นกุศลอุปฆาตกกรรมตัดรูปาวจรกุศลกรรมไม่ให้มีโอกาสได้ส่งผลเช่นเดียวกัน ในอรูปฌานด้วยกันนั้นอรูปฌานที่สูงกว่าย่อมตัดอรูปฌานที่ต่ำกว่าเป็นลำดับกันไปเช่นวิญญาณัญจายตนะฌานย่อมตัดอากาสานัญจายตนะฌานไม่ให้มีโอกาสได้ส่งผลเป็นต้น ในข้อนี้มุ่งหมายเอาผู้ที่ได้ฌานชั้นสูงนั้นไม่มีนิกันติตัณหาต่อฌานชั้นต่ำ หรือภูมิชั้นต่ำเมื่อเวลาใกล้จะตายเพราะธรรมดาผู้ที่ใกล้จะตายนั้นแม้ว่าจะได้ฌานชั้นสูงแล้วก็ตามแต่ถ้ามีนิกันติตัณหา คือความพอใจในภูมิหรือฌานที่ต่ำกว่าดังนี้แล้วฌานชั้นสูงที่ตนได้อยู่นั้นย่อมสูญสิ้นไปเข้าใจหรือเปล่าคะเนี่ย ต้องยกตัวอย่างหรือเปล่าคะ อ่ะต่อจากตรงนี้เลยค่ะอ่ะสมมุติว่า หัวหน้ามโนได้ฌานห้าละอันนี้ยก
ปัญจ
ไปอีกคนละ พอได้เสร็จแล้วเนี่ยทำฌานต่อได้กาวินกินเน อากาสานัญจายตนะฌานวิญญาณัญจายตนะฌานอากินจัญญายตนะฌานเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานเขาเรียกว่าอะไรฮะ ฌานสมาบัติแปดหรือเก้าใช่ไหม สมาบัติเก้าเลยนะ สมาบัติเก้าเนี่ยพอได้อย่างนี้ปั๊บเนี่ยตัวเนี้ยต้องส่งผลตายลง ได้ฌานที่เก้าได้เนฌานนะ วันนี้มีแต่คนตายแล้วเกิดนะ พอตายลงปั๊บเกิดทันทีเลยเป็นโอปปาติกะใช่ไหมล่ะพรหมอ่ะเป็นโอปปาติกะนะผุดโตขึ้นทันทีเลยแต่ผุดโตขึ้นทันทีนั่นนะมุ่งหมายเป็นสำนวนนะ แต่พอไปเกิดเป็นเนวสัญญานาสัญญายตนะภูมิมีแต่นามขันธ์สี่ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นอรูป
กลายเป็นว่าไม่มีขันธ์ที่เป็นรูปขันธ์มองเห็นกันไม่ได้นะ ไม่เหมือนที่เราเห็นกันอย่างนี้ใช่ไหมไม่เหมือน
ผมผมรูปฟัก
ไม่ใช่
ไม่ใช่
อันนี้ก็จะไปเป็นฟักอยู่นั่นเลย
อสัญญา
เนวสัญญาใช่ใช่
อรูปภูมิเนี่ยเนภูมิเนี่ยตอนนี้เนี่ยมีแต่นามขันธ์สี่คืออะไร เวทนา สัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหมปกติมีขันธ์ห้าเอารูปขันธ์ออกหนึ่งหรือสี่ขันธ์ในสี่ขันธ์นี้เนี่ยถามว่ากลายไปเป็นพรหมอยู่ที่นั่นเรียกว่าเนพรหมใช่ไหม เนวสัญญานาสัญญานาพรหมแต่ช่วงที่ตายแล้วเกิดดิสิอ่ะพอตายปั๊บจุติ ปฏิสนธิเกิดทันทีไม่มีระหว่างขั้นไม่มีระหว่างขั้นทีเดียวนะอันเนี้ยนี่หัวหน้ามโนนะหลังจากนั้นเกิดมาใหม่เป็นเนพรหม ทันทีเข้าใจใช่ไหมฮะพอเกิดเป็นเนพรหมทันทีอันนี้เป็นโอปปาติกะอันนี้ร่างมนุษย์ก็เผาไป นะอันนี้เป็นโอปปาติกะเป็นพรหม
ครับครับ
สิ่งนี้เนี่ยช่วงที่กุศลอุปฆาตกกรรมตรงนี้ต้องเป็นช้างจำได้ไหม ใกล้จะตายอ่ะ แต่มีอารมณ์ เนฌานเนี่ยมีอากินจัญญายตนะฌานเป็นอารมณ์ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตัวนั้นเลยยังอยู่เพราะนั้นในส่วนของการที่เนพรหมจะมาปฏิสนธิเนี่ยก่อนหน้านั้นตรงนี้ต้องเป็นเนกุ ถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ถ้าหัวหน้าเป็นปุถุชนนะ
ใช่ครับ
เออเป็นเนกุเนกุศล เนกุศลเกิดขึ้นมาตรงนี้แหละที่เป็นอุปฆาตกกรรมตัดพวกนี้ค่ะไม่ให้มีโอกาสส่งผลนี่ก็ถูกตัดเนี่ยส่งไม่ได้พวกนี้ก็ส่งไม่ได้เข้าใจไหม
ครับ
ส่งไม่ได้เลยมีแต่ตัวนี้ที่ส่งตัวนี้เนี่ยต้องเป็นเนเนกุเข้าใจใช่ไหม
ครับ
เนกุต้องมีกินกุเป็นอารมณ์นะเพราะว่าเนวสัญญานาสัญญาณฌาน มีอากินจัญญาณฌานเป็นอารมณ์ใช่ไหมมีมหคตจิตเป็นอารมณ์เพราะฉะนั้นตรงนี้แหละตรงตรงช่วงที่ก่อนจุติจิตเกิดนี่แหละอันนี้ต้องเป็นกรรมหนัก ตัวนี้ต้องเป็นกรรมหนัก กรรมหนักตัวเนี้ยตัดกุศล อกุศลไม่ต้องพูดถึงละโดนข่มไปตั้งนานแล้วใช่ไหมฌานเนี่ยเป็นสมาธินะข่มอกุศลเป็นวิกขัมภนประหารไปแล้วใช่ไหมแต่พอเนี่ยจะตัดบุญตัดบุญ เนี่ยเนี่ยบุญบุญตัดบุญพวกนี้แล้วก็มาตัดบุญพวกนี้ เป็นลักษณะอย่างนี้ ทันไหมคะ
เพชรตัดเพชร
โอ้โหเพชรตัดเพชรมีการซุบซิบ ไม่รู้เพชรนั่งใกล้เพชรหรือเปล่านะ
เพชรตัดเพชรเพชรจริงตัดเพชรปลอม
เพชรตัดเพชรนะ อ้าวโอ้โหที่ชัดเจนขึ้น และท่านก็บอกว่า ฌานที่เคยได้น่ะสูญสิ้นไปเลยนะอันนี้อย่างหนึ่งแต่ถ้าหากว่านี่มีอีกกรณีหนึ่ง หัวหน้า เกิดมาพอใจแม้นจะได้เน เนฌาน แม้นจะได้เนฌานฌานสุดท้าย คือเหมือนกับว่าพวกนี้ได้หมดแล้วนะ แต่ว่าใกล้จะตายมาไปยินดีพอใจใน ฌานที่ต่ำกว่า เพราะว่าเนฌานเนี่ยสูงกว่าตรงนี้ใช่ไหมปัญจมฌานคือฌานที่ห้าเนี่ยต่ำกว่าเนฌานใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้ามีนิกันติตัณหาในปัญจมฌานเข้าใจใช่ไหม พอใจในอันนี้ มันก็จะต้องตรงนี้ก็จะต้องไม่ใช่เนกุแล้วนะต้องไปปัญจกุแล้วนะ ปัญจมฌานกุศลหนึ่งแล้วนะตรงนี้นะ ต้องเป็นตัวส่งแล้วนะต้องมีปฏิภาคนิมิตเป็นอารมณ์แล้วนะเราในท่านพอใจนะเขาต้องมีอารมณ์ของเขาเนี่ย เมื่อมีจิตก็ต้องมีอารมณ์ถ้าเราจำสำนวนได้ รูปวิบากห้าเนี่ยรูปภวังค์ห้าเนี่ย มีธรรมารมณ์ที่เป็นกรรมนิมิตธรรมารมณ์อันเนื่องด้วยอะไรอะปฏิภาคนิมิต จำได้ใช่ไหมคะ มีกสิณสิบอสุภะสิบพวกนั้นที่เราท่องสำนวนไปอะ นั่นแหละ ตัวนั้นจะต้องแบบเป็นอารมณ์ นะเป็นปฏิภาคนิมิตเป็นอารมณ์ แล้วพอเกิดใหม่ปั๊บก็ไปเป็นเป็นใครฮะเนี่ยเป็นจตุตฌานพรหมใช่ไหม หัวหน้าไม่ได้ไปเป็นเนเนพรหมไม่เป็นแล้วนะถ้ามายินดีในในตรงนี้เนี่ย
ใช่ ถ้าเป็นแบบ
ตรงนี้ก็จะไปเป็นพรหมชั้นนี้แล้วนะ
จะเป็นฌาน
แต่
ต้องไปอยู่ในเวหัพพลาภูมินะ
อ้าวอาจารย์ครับถ้าอย่างนี้เขาได้เนวะใช่ไหมครับเนวะแต่เขายังเขาชอบหรือพอใจนะครับเป็นอะไรที่บอกอาจารย์
เขาต้องเขาต้องชอบ
นิกันติ
นิกันติตัณหา
มาอ่า มาชอบใน
นิกันติตัณหา
มาชอบในฌานและ
ชอบในฌานต่ำกว่า
ฌานและภูมิของของปัญจมฌาน
ฌานฌานจิต
อ๋อฌานจิต
ชอบชอบฌานเดิมตัวเองอะ
ครับแล้วเมื่อ
ชอบฌานยังเหมือนกับว่ามีความรู้สึกในพอใจในสิ่งที่ตัวเองเคยได้
อาจารย์เขาเป็นอารูปเขามาเป็นรูปได้เหรอครับ
อ่ะก็นี่ไงที่บอกว่าที่ในส่วนของตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ท่านบอกว่ายังไงล่ะ
ต่ำ ถ้าความพอใจในภูมิหรือฌานที่ต่ำกว่า
ต่ำกว่านี่ไง อ่ะ
เขาไม่ได้พูด
อืม
แม้ใช่
ถึงอารูปอรูป
แม้ว่าจะได้ฌานสูงแล้วก็ตามแต่ถ้ามีนิกันติตัณหาคือความพอใจในภูมิหรือ
ถ้าต่ำกว่า
ฌานชั้นสูงที่ตนได้
ฌานที่ต่ำกว่า
ย่อมสูญสิ้น
ฌานชั้นสูงที่ตน
ได้แล้ว
ได้อยู่นั้นก็สูญสิ้นไป
ค่ะ คือเนหายไปเลย
เนหาย
เหลือแต่ปัญจะ
ก็ได้ที่ชอบไม่ถ้าอย่างนี้
ไม่ถ้าถ้าเนถ้าถ้าถ้าเน
ถ้าอย่างนี้ก็ถือว่าได้ที่ชอบที่ชอบ
ถ้าเนมันเป็น
<laughs> ได้ที่ชอบที่ชอบ
ต้องเป็นโลกภูมิ
<laughs> เอาคุณเอกว่าไง
ไม่เพราะว่าถ้าเนคือเนมันเป็นอรูปอยู่แล้ว
เนอรูปไงแต่ทีนี้ว่าใช่
อรูปแต่ถ้าเกิดว่าจิตมันคิดได้เพราะมันมีนามมันมันมันมีนามสี่อยู่ใช่ไหมครับ
อันนี้ตอนที่เขายังเป็นมนุษย์
อ๋อ
อ๋อ
นะ
ผมว่าเขาขึ้นไปแล้ว
ไม่ใช่ อันนี้ยังส
ยังไม่ยังไม่ตายยัง
ิยังไม่เกิดตรง